เนาะจ้ะพี่น้องฟังเสียงเนาะจ้ะ เสียงสัญญาณเตือนภัยเนาะจ้ะ ตอนนี้คาดว่าน่าจะประมาณบ่ายสามเนาะจ้ะ เป็นสัญญาณเตือนภัยที่แบบว่าเว้าแล้วพิมพ์ก็ขนลุกเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าเปิดเพื่อว่าเพื่อมีการเหตุเกิดอิหยังเนาะจ้ะ เพื่อฉุกเฉินเนาะจ้ะ สิเตือนภัยให้เฮาหลบลี้เนาะจ้ะ หลบลี้แอบ ก็สิมีชั้นใต้ดินให้เฮาเนาะจ้ะ เฮาสิรู้ว่าเฮาอยู่บริเวณใด เฮาควรสิไปหลบภัยใกล้จุดนั้นๆเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นแค่ตรวจสอบลองเบิ่งว่าอ่าพิมพ์ก็เอิ้นบ่เป็นเนาะจ้ะ อุปกรณ์ยังใช้ได้ดีบ่เนาะจ้ะ เพื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายหรือเหตุหยังเนาะจ้ะ สิได้หนีทันเนาะจ้ะพี่น้อง พิมพ์บ่แน่ใจเนาะจ้ะว่าพี่น้องสิได้ยินบ่เนาะจ้ะ ในเสียงสัญญาณที่เฮาได้ยินนี่ก็คือเป็นสัญญาณเตือนภัยเนาะจ้ะ เขาเจ้าเช็กเบิ่งเพื่อว่าเหตุการณ์ที่เบิ่งข่าวเนาะจ้ะ เพื่อเกิดเหตุการณ์หยังเฮาก็สิได้หลบลี้หนีได้ทันเนาะจ้ะ ห่าเที่ยเฮาหนีได้เนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากที่พิมพ์ฟังข่าวมาหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะ ประเทศใกล้กันนี่เนาะจ้ะ ที่เป็นข่าวใหญ่อยู่ซุมื้อนี้เนาะจ้ะ หวังว่าพี่น้องก็คงสิเบิ่งคือกันเนาะจ้ะ อ่า พิมพ์ก็เลยพากันไปหาซื้ออาหารเพื่อมากักตุนไว้เนาะจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง หลังจากฟังข่าวเนาะจ้ะ ฟังข่าวเกี่ยวกับยูเครนเนาะจ้ะ ถ้าไผได้ฟังข่าวแล้วก็อาจจะรู้เนาะจ้ะว่าเหตุการณ์บ้านเมืองเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ พิมพ์ก็เลยได้พาพ่อใหญ่ไปหาซื้ออาหารมากักตุนไว้เนาะจ้ะ บางอย่างเนาะจ้ะ บ่แม่นทุกอย่างเนาะจ้ะ เพราะว่าบางอย่างก็สิเป็นของแห้ง บางอย่างก็สิเป็นของสดเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิได้นี่เนาะจ้ะ พวกปลาพวกนี่เนาะจ้ะ มาใส่ช่องอัน ถ้าแม่นปลาเป็นหยังก็ใส่ช่องแช่ฟรีซไว้ได้เนาะจ้ะ อันนี้เป็นบางส่วนที่พิมพ์ซื้อมามื้อนี้เนาะจ้ะ ได้ข้าวสารมากระสอบหนึ่งเนาะจ้ะ ปกติข้าวสารก็มีอยู่แล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าห่าเที่ยเกิดฉุกเฉินอิหยังเฮาสิออกนอกบ้านบ่ได้เนาะจ้ะ ก็พิมพ์ก็หวั่นหวั่นเนาะจ้ะ คิดย้านเนาะจ้ะ ฟังในข่าวแล้วก็ได้ พาพี่น้องมาเบิ่งอาหารของพิมพ์เนาะจ้ะ อันนี้ซื้อมามื้อนี้จ้ะ เหตุการณ์ เหตุการณ์ก็เป็นแบบที่เราเห็นเนาะจ้ะ ยิ่งพิมพ์ พิมพ์เบิ่งข่าวมื้อวานนี่ โอ๊ย บ่อยากบ่อยากสิเว้าเนาะจ้ะ เว้าไปเดี๋ยวก็สิบ่ถูกกฎของเขาเจ้าอีกเนาะจ้ะ ก็ได้มาแบบที่เห็นเลยเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้แม่นหัวใจไก่เนาะจ้ะ พิมซื้อมากินครั้งแรกเนาะจ้ะ ปกติพิมก็กินเนาะจ้ะ แต่ว่าอยู่สวีเดนพิมยังบ่เคยซื้อเนาะจ้ะ ราคาก็บ่แพงปานใดเนาะจ้ะ อันนี้บักนาวจ้ะ สำหรับอาหารที่หมู่พิมมีอยู่แล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นช่องอันแช่แข็งเนาะจ้ะ กินได้โดนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสองคนนะจ๊ะกินพ่อใหญ่เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นบ่กินหลายเนาะจ้ะ กินได้หลายเดือนเนาะจ้ะพี่น้อง มีแต่หมูหมา มีแต่หมู <laughs> มีแต่หมู มีไก่ มีเนื้อ มีกุ้ง มีกุ้ง มีหอยเนาะจ้ะ มีหลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้องเทิงของพวกอันที่พิมพ์อันมีพวกบลูเบอร์รี่ที่พิมพ์เก็บมาเนาะจ้ะกับลูกพรุนอิหยังหลายอย่างเนาะจ้ะเทิงอาหารไทยอาหารฝรั่งเนาะจ้ะพาพี่น้องมาเบิ่งคิดว่าคิดว่าถ้าเกิดหยังขึ้นก็ถ้าแม่นอยู่บ้านได้เนาะจ้ะพี่น้องก็สิกินได้หลายมื้อเนาะจ้ะเพราะว่ามีอาหารกักตุนพอสมควรนะจ๊ะ เตรียมไว้ก็ดีเนาะจ้ะพี่น้องเราบ่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าสิเป็นจั่งใดจ้ะ อันนี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งเนาะจ้ะสำหรับใส่ของที่ใช้อยู่ประจำวันเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะ ประเทศไทยเราคงจะปลอดภัยดีเนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่ไกลเนาะจ้ะ อันอยู่นี่อยู่ใกล้เนาะจ้ะพี่น้องเว้าหลายบ่ได้เนาะจ้ะเว้าหลายบ่ได้ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า